สวัสดีจ้าทุกคน ฝนตกฝนรินนะคะ ย่าสิพามาดู เผาถ่านเสร็จแล้ว อันนี้มาเปิดเตาถ่านค่ะทุกคน จะเอาถ่านออกค่ะ เผาถ่าน ฝนตกมาดูด้วยกัน วิวนะคะ โอ้ กำลังเจาะโพรงลูก เจาะโฟนเผาถ่าน
อันนั้นมาปูนั่น อันสับมันเจ้าเนี่ย
มาดูลูก นี่ การวิธีเผาถ่านเตาผีนะคะ นี่ก็เอาออกใส่สอบเตาอบ จะเก็บใส่กระสอบค่ะทุกคน
มันเปียกได้อันนี้
ฝนตกฝนอะไร แล้วทีนี้เราก็ไปขาย แปเป็นต่างนะคะ ถุง 30 40 ก็ว่ากัน เก็บใส่สอบใส่สอบ แล้วก็เอาฟางมามัดปากมัน มาลุ้นดูว่ามันจะได้กี่สอบนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยเด้อ กิจกิจอย่างนี้เผาถ่านกะ พอได้เงินใช้เนาะ พอได้ซื้อข้าวกินว่าเถอะ <laughs> เฮ็ดงานกับฝนตกวันเนี้ย 2 วันติดแล้ว
บ่หักเอาไว้กองไว้แล้ว
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเนี่ยดูนี่เนี่ยเตา โอเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย รอเตารออะไรที่ย่าถ่ายให้ลูกหลานดูนะคะ มาดูค่ะ นี่เอาค่ะ โอ้ มีแต่กระเริ่มบักใหญ่ๆเลยเนาะ ปาโถ บ่เอาฟางมาเกี่ยมมัดปากมันเลย
ไปหาเจ้าขาย
เอาออกนี่แล้วก็จังนั้น
หาขายถ่านค่ะ มาเด้อ ถุงละ
ทำบ่ได้ดับหันฮ้อน
20 30 ค่ะ ย่าสิพาขายถ่านเด้อมื้อนี้
แม่นละจังใส่ทีหลังก็ได้
เนี่ย เก็บถ่านขายลูก
ใส่มันก็ได้ตัว
เอาออกจากเตาแล้วก็เตรียมหานั่นต่อ
จุ่มน้ำ จุ่มไปโลดนะ
มันไหม้แล้ว มันบ่มีถ่านค่ะ มันดับแล้ว
ดับแล้วอะ มีแต่อันนี้ไอ้เนาะ ดีๆเนาะ มันได้หมด อันนั้นได้หมดแล้ว
มันมาโตมนั่นสิล่ะ
ตอนนี้มันออกได้
ฝนก็ตกด้วยลูกหลาน มันตกทั้งวัน 2 วันติดแล้ว
พังละโลละโลละโลนี่ครับ
บ่อนี้เป็นสอบก็สิขายได้อยู่ ขายเป็นสอบแล้วมาเป็นสอบเป็นถุง
มันสิได้ดีแล้วก็มันสิได้ลงประจำครับ มันก็ลงประจำเลย เอาลูกค้าพอดีเลย หาตรงหลังคาหลังคาเลย
คนไทยน่ะมานะแม่นบ่ คือคนญี่ปุ่น
ไม่บ่นี่
ได้อยู่ดอก
เอา
ดูความลำบากเด้อลูกหลานทุกคน <laughs> เพื่อจะได้ก็2 วัน 3 วัน ตัดไม้แล้วก็เข้าเตาแล้วก็มาก่อนี่ก็แล้วก็มาเอาดินมาโปะมาอะไร3-4 มื้อ
อันถ้าสิว่าปูนี่นะยันน่ะเครียดอยู่เนาะมันบ่เป็นนะ
ดูทุกคน ถล่มเตา
ว่าจะเริ่ม
ถล่มเตาผีแล้ว เดี๋ยวถ่านออกค่ะทุกคน มาหมดเลยเอามาพังต้องพังเตา เอาถ่านออกค่ะ ดูดูดู
เรื่องว่าจะมีช่วงนี้ทำนี่กันไปกัน
น้อยมันก็เอามาตั้ง
ไม่ได้ใหม่มันก็ได้จับเป็นอ้วน
โอ้บางคนก็ยังมา
ยกขึ้นมานี่นะเอือบเอือบเอือบโอ้โหเพื่อจะได้ดังเพื่อจะได้นั่นก็ลำบากนะทุกคน
มันดับดีๆมันบ่มีควนแล้ว มันมีหม่องกินได้มันบ่ มันใหม่บ่ได้ ยังใหม่บ่ได้หมดเลย ผมอัดก่อนผมอัดไว้หมด ผมว่ามันหมดควนผมแล้วคือ ผมว่ามันพังผมย่านมันนั่น ผมบ่อยู่ย่านมันนั่นพังหมดเลยนะผมเลยอัดเลย มันควนหมดที่ต้องถ่ายควนมันยังเขายังนั่นเขายังปิดแต่ผมปิดก่อนเลยหมด ผมเผาปิด ผมมันเผาปิดหมดเมื่อนั้นที่ถ่ายเมื่อนึงพอดีมันก็จะใหม่ มันใหม่เลยผมอัดก่อน ถ้าก็ไม่หลายเดือนอยู่ ไทยมือนึงมันเดือดเลย เอา ก็จะน่ะบริษัทบ่ให้ทั้งเลยจะน่ะ เพราะผมมีโครงสร้างมันแล้วมีโครงสร้างเลยแล้ว ผมมาเลยช่วยแล้ว ไม่ต้องใหม่ฮอดทำเนี่ย เข้าไปเขาเกี่ยว
จากห้องเพิ่นก็กล้าดีก็บ่เกี่ยว
ใช่ครับเพราะมันเขาจะเดา มันจะว่าผิดคนเลย
ตัว ยากยากหลายทาง
นี่มันบ่ใหม่ใหม่แต่ใหม่แต่เปียก
ไม่อันนี้แข็งดีเลยไม่ อันนี้
มันใหม่ดีๆโอ้โหเดี๋ยว
มันก็อยู่ ขึ้นสูตรมันเนาะ บ่ซั่นมันก็สิได้หมดแล้วหั่น
มันว่าแต่บ่น้อยสอบ ผมนั้นมันใหม่หมด ใหม่หมดหน่อย
หลวงปู่ก็เล่นกับลูกล่ะ
จ้า หัวออกบ่
<laughs> ดูลูกหลานกำลังเทถ่านเอาค่ะ ได้มาแล้ว เต็มแล้วก็สอบ สอบสองค่อน แต่ยังไม่หมดนะคะทุกคน ดูวิวไปด้วยค่ะ เนี่ยฝนตกอีก 2 วัน โอ้ย เห็ดป่านี่ออกเต็มเลยทุกคน มาหาเห็ดเด้อ มันสิมีเห็ดดิน เห็ดดิน แล้วก็เห็ดถ่านนะคะทุกคน เห็ดถ่านไฟ เดี๋ยวป่าข้างนี้ตรงเนี่ย ทะลุเข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ยแหละ เป็นป่าเห็ดนะคะ มาหาแถวนี้แหละ มาหาเห็ดหาฮอน โอ้ เดินเข้าไป อยากให้ลูกหลานดูวิวดีๆ ไปล้มหลุมลูกหลานเอ้ย ควบ ควบเลย โอ้ ตกหลุมค่ะ ตกหลุมพรางเตาถ่าน <laughs> ตัวใดที่มันไหม้ไม่หมด เราก็ไปเก็บเผาต่อ เป็นประสบการณ์ ได้เล็กได้น้อย เราก็เก็บหอมหอมริบนะคะ เต็มแล้วสองสอบคน แต่ยังไม่หมดค่ะ เริ่มสอบที่สาม แล้วก็จะเอาฟางเอาแล้วมัดปากมัน ยังเก็บไม่หมดนะคะ เอาถ่านออกจากเตา นี่แล้วก็ไปหาขาย พอได้เงินใช้ มาดูพวกมันทุกคน ยังเอาขึ้นไม่หมดค่ะ ยัง โอ้ นะคะ เป็นอย่างนั้น เพราะว่าหดน้ำสาดไปพร้อมค่ะ นี่เนี่ย มันไม่ดับไฟ ต้องดับไฟนะคะทุกคน ไฟสาด ใช่ค่ะ นี่นะ ตัวไฟมันยังมีไฟอยู่ค่ะ เป็นโสงเป็นโสงที่วางพื้นไว้นะคะทุกคน มุมทางนี้ด้วย แต่มันไหม้ไม่หมด เราก็ต้องเอาลงอีกรอบสองค่ะทุกคน เป็นประสบการณ์ เราก็คัดเอาที่ตัวใส่ได้ ได้กระสามกระสอบลูก ตัวนี้ก็สิเอาลงใหม่เผาใหม่นะคะ ดูวิว ใบยาง ป่าเห็ด สวยๆ งามๆ ไปด้วยนะคะ อันนี้สิเป็นอยู่อัน ข้างบ้าน ต้นยางค่ะ ดูโกยต่อ มีการวิธีเผาถ่านเพื่อสิใช้ได้มันก็นานนะคะ ใช้เวลา มันก็จะลำบากหน่อย เราก็ต้องทน
เอาผมเก็บเอา
โอ้โหน้ำเปียกแล้ว
น้ำหด เผาต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ขอให้พระคุ้มครอง ทำอะไรก็ขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง กิจการรุ่งเรือง อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ